สวัสดีค่ะ ชื่อธนัชพรชื่นเกษรนะคะอยู่ฝ่ายพยาธิวิทยาคลินิกเนาะอยู่เป็นห้องแลบของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
อืม
ค่ะก็ได้เริ่มต้นเข้าโครงการก็คือมีการตรวจสุขภาพประจำปี แล้วคราวนี้ก็เลยมีค่าผลเลือดเนี่ยที่ค่อนข้างผิดปกติ เช่นไขมันสูงมีความดันโลหิตสูง ก็เลยได้เข้ารักษากับทางแพทย์ด้วย คราวนี้แพทย์ก็เริ่มว่าอ่ะความดันเริ่มต้องกินยาละ เราก็เลยว่ามาตระหนักว่าเราเป็นโรคที่ต้องมีการกินที่ต้องเริ่มมีการรักษาตัวตลอด ก็เลยมองว่าควรจะมีการดูแลสุขภาพ ก็เริ่มมีการว่า พอดีว่ามีเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยเขามี การเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปกับเขาได้เริ่มออกกำลังกาย แล้วก็เลยมีการควบคุมอาหารไปด้วยค่ะ ก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินต่างๆ จากที่เราชอบกินแบบทุกอย่างเลย ของทอดของมันชอบมาก ก็เลยมีการเปลี่ยนลดสิ่งที่จะทำให้ไขมันสูงหรือทำให้อ้วนเนี่ยค่ะลงค่ะ ก็เลยว่าสุขภาพเริ่มดีขึ้น บวกกับออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็สักสัปดาห์ละ 3 วันก็ได้เข้ายิมพวกเนี้ยค่ะ เล่น weight training บวกกับพวก cardio ไปด้วย น้ำหนักก็เลยเริ่มลดเนาะเดือนแรกที่เปลี่ยนเนี่ยก็ลดไปเลย5กิโลกรัม ตอนนี้ก็เล่นต่อเนื่องมาเรื่อยๆประมาณ1ปีแล้วค่ะ น้ำหนักก็ลด อยู่ในโซนที่ไม่ได้ลดเยอะ เพราะเราก็ใช้ชีวิตให้ปกติด้วยไม่ได้เครียดมาก ค่ะก็แต่ก็สุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนผลเลือดปกติค่ะ
ครับพอจำได้ไหมครับว่าช่วงนั้นที่เราเริ่มพบว่าคุณหมอบอกมาว่าผลของเราเนี่ยไม่ค่อยโอเคเลยตอนนั้นเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุประมาณเท่าไรอะ
ก็เมื่อปี67เองค่ะเมื่อปีที่แล้วเองค่ะก็เริ่มกินยาลดความดันค่ะ
อืม อืม ครับตอนนั้นเรากังวลใจไหมครับว่าอื้อฮือเป็นโรคแล้วมันจะหายไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กังวลเหมือนกันเพราะว่าเราต้องดูแลครอบครัวด้วยมีเด็กเล็กกับคุณพ่อที่อายุมากแล้ว ก็เลยก็อะฉันต้องแบบแข็งแรงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอืม
ครับในช่วงของ ระหว่างที่เราออกกำลังกายไปด้วยเนาะเราต้องทานยาไปด้วยระหว่างนั้นด้วยไหมครับ
ต้องทานยาไปด้วยแล้วก็พอดีว่าที่ไปเข้ายิมอะจะมีเทรนเนอร์เขาอยู่ในยิมก็ปรึกษาเขาว่าเราจะออกกำลังกายได้ประมาณไหนเพราะเรามีโรคประจำตัวเขาก็ให้คำแนะนำมาค่ะอืม
ขออนุญาตตอนนี้ทางพี่อายุเท่าไรแล้วนะครับ
42ปี
42ปีใช่ไหมครับ น้ำหนักของเราก็ลดมาภายในสักกี่เดือนนะครับ
ช่วงแรกๆภายในช่วง6เดือนเนี่ยค่ะ15กิโลกรัม
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่คงที่อยู่เพราะเราไม่ได้คุมอาหารแบบ เคร่งเครียดมากก็ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมค่ะ
อืม ครับอาหารนี่คือมันประมาณไหนบ้างอะครับที่พี่จากเดิมลองยกตัวอย่างจากเดิมที่เราเป็นประมาณนี้พอเราได้รับข้อมูลแล้วแล้วเราเปลี่ยนเป็นอาหารประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาอาหารจากเดิมเราจะชอบกินพวกของทอดลูกชิ้นทอดนี่ชอบมาก
อืม
เราก็เลยลดพวกนั้นแล้วก็พวกน้ำต่างๆเนาะเมื่อก่อนก็กินพวกชาเย็นชาใส่นมที่หวานๆเราก็ลดเลยเปลี่ยนเป็นกินกาแฟดำก็คือพยายามลดน้ำตาลลดของมัน
อืม
ค่ะแต่ว่าพวกข้าวพวกอะไรกินปกติแต่ว่าจะเพิ่มพวกโปรตีนอะไรเพิ่มขึ้น ค่ะ
อืม มีอะไรจะฝากถึงคนที่ อาจจะมี ปัญหา
อืม
ลักษณะประมาณของเราเนี่ยนะครับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นการให้ข้อมูลกับเขาในการดูแลตนเองอะ
ค่ะก็อยากให้ดูแลตนเองแบบขั้นแรกคือเราต้องไม่เครียดก่อนเนาะปรับ mindset ของเราว่าเราอยากจะสุขภาพดีขึ้นเพื่อดูแลตัวเองกับคนที่เรารักเราก็จะมีกำลังใจในการที่จะ ไปทำอะไรที่มันจะทำให้สุขภาพของเราดี
อืม
ค่ะเช่นอาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเริ่มออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อให้อายุเราเนี่ยยืนยาวมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ
อืม เอ๊ะตอนนั้นน้ำหนักจากกี่กิโลเป็นกี่กิโลนะครับพอจำได้ไหม
เริ่มต้นที่85กิโลกรัมตอนนี้เหลือประมาณ69ประมาณเนี้ยค่ะ
85 ครับคือเรา มีเทรนเนอร์ด้วยก็แสดงว่าอาจจะต้องแบบมีคนคอยควบคุมตรงนี้หรือจริงๆก็อาจจะไม่ต้องพึ่งเทรนเนอร์ก็ได้ในมุมมองของพี่ยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆมองว่าถ้าเรามี mindset ที่อยากเปลี่ยนก็อาจจะไม่ต้องมีคนควบคุมเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ เดิมไม่ออกกำลังกายเลย แรกๆก็อาจจะยากหน่อยก็เลยขอคนควบคุมนิดหนึ่งก็เลยไปจ้างเทรนเนอร์เราจะได้รู้หลักในการออกกำลังกายที่ถูกต้องแล้วก็การคุมอาหาร
อา
ให้ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวุฒิ ทะยะนะครับ เป็นบุคลากรของฝ่ายพยาธิวิทยาคลินิกครับ
ครับอยากจะให้เล่าถึงประสบการณ์ครับว่าเราเจอโรคภัยอะไรแล้วเราดูแลตนเองอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มแรกก็มีโครงการอย่างของที่พี่ธนชรบอกว่ามีการตรวจสุขภาพประจำปีของบุคลากร แล้วก็มีเข้าร่วมโครงการแอปพลิเคชันฟ้ามีตาของทางปฐมภูมิด้วย ว่าพยากรณ์โรคของเราเป็นยังไงทีเนี้ยผลตรวจเลือดของผมอะ ตกใจตัวเองว่ามันเข้าใกล้เบาหวานมากๆ แล้วก็ผลของไขมันเลวมันแย่มากๆ ก็เลยตกใจว่าทำไมมันถึงมาขนาดนี้ ทีนี้ก็เลยมองว่าเราอะยังเพิ่งผ่อนบ้านได้แค่ไม่กี่ปี แล้วก็มีแมวที่ยังต้องเลี้ยงดู มันก็เลยมองว่าเรายังขาด การดูแลตัวเอง ไม่งั้นเราอาจจะไปก่อนแมว หรือไม่งั้นเราอาจจะส่งบ้านได้ไม่ถึงเป้าหมาย เพิ่งบ้านเราเป็นบ้านที่เราสร้างเองอะเนาะ ก็เลยอยากอยู่นานๆ ผมก็เลยปรับ mindset ว่าถ้าเราเริ่มจากที่เราอยากอยู่ต่อ ที่แบบไม่ได้ใช้ mindset ว่าทำตามคนอื่น ออกกำลังกายหรือใช้ตามที่คนอื่นเขาเรียกว่าอะไรกระแสอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้แป๊บเดียว แต่ถ้าเกิดมองว่าเราอยากรักตัวเองอยากดูแลตัวเองมันจะอยู่ได้นาน ก็เลยเริ่มจากตรงนี้ ก็เลยมองว่าลองศึกษาใน TikTok YouTube ว่าเขาดูแลกันยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ไปตรงนั้นก่อน
อืมครับแล้วพอเราศึกษาแล้วเรามาทำอะไรบ้างครับ
อันดับแรกเลยผมเป็นคนที่ไม่ได้กินพวกน้ำตาลน้ำชงอะไรอยู่แล้ว ผมก็เลยสามารถตัดน้ำตาลได้ พูดได้ว่าสามารถตัดไปเกือบ 100% ของแต่ละวันได้เลย และส่วนอาหารการกินผมลดอาหารที่เป็นไขมันเอา ไม่ได้ตัดไขมัน ไม่ได้ทิ้งไขมัน แล้วก็เลือกกินคาร์บที่ดีพวกฟักทองข้าวกล้อง แต่น้ำตาลผมพยายามตัดให้ได้ 100% ถ้าไม่มีมาในกับข้าวที่เป็นกับข้าว ราดแกงเงี้ยก็จะไม่ได้กินน้ำตาลเลย
อืม
แล้วก็เราไม่ได้เป็นคนกินอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้หงุดหงิดหรืออะไรยังไงตามที่เขาเคยเป็นกันนะครับ
อืม
ประมาณนี้
ตอนนั้นผลที่เราเห็นชัดเจนว่ามันมีปัญหาคือเป็นตัวเลขที่เขาได้มีการวัดหรือว่ามีเรื่องของน้ำหนักอะไรหรือรอบเอวอะไรด้วยอะครับ
BMI เกินครับ BMI เกิน 1 BMI เกิน 2 ไขมันตัวเลวเกินจาก 120 เป็น 180 กว่า
อืม
ซึ่งมันก่อให้เกิดโรคอักเสบด้านหลอดเลือดหรือหัวใจเงี้ยแน่นอน แล้วก็ น้ำตาลสะสม อีก 0.03 จะเข้าเกณฑ์เบาหวาน ซึ่งเบาหวานเป็นโรคที่เงียบมาก ถ้าไม่ถึงจุดที่มันเป็นภาวะแทรกซ้อนมันจะไม่อันตรายเลย แต่ผมรู้ว่ามันอันตรายยังไง ก็เลยไม่อยากให้ตัวเองไปถึงจุดที่เป็นเบาหวาน แล้วก็ต้องกินยา
อืม
ก็เลยต้องลดน้ำหนักครับ
อืม
ประมาณนั้น
การลดน้ำหนักของเรานอกเหนือจากเรื่องของอาหารแล้วเรามีวิธีการออกกำลังกายอื่นควบคู่ด้วยไหมครับ
มีครับ แรกๆผมจะเน้น cardio โดยการปั่นจักรยานในร่ม เพราะว่าการออกกำลังกายในการปั่นจักรยานจะเป็นหนึ่งในวิธีที่มันสามารถ burn ไขมันได้ดีที่สุด นอกจากจะเดินชันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี ปั่นจักรยานนี่แหละครับที่ผมเลือก ปั่นจักรยาน3วันเว้น1ทีไม่ได้ทำทุกวัน เพราะว่าร่างกายมันต้องมีพักฟื้นด้วย
อือๆๆ
แต่ไม่ได้จ้างเทรนเนอร์หรืออะไรเงี้ยครับ เราอาศัยออกกำลังกายแล้วก็วินัยของตัวเอง คือต่อให้เราทำงานกลับมาเย็นแค่ไหน ถ้าเรามีวินัยสำคัญมาก ผมก็จะยังทำอยู่
อืม
หลังจากบางทีอาจจะก่อนกินข้าวหรือหลังจากกินข้าว3ชั่วโมงผมก็จะมาปั่นไปดูซีรีส์ไปอย่างเงี้ยครับ มันจะต้องมีวินัยครับ ไม่งั้นมันจะขี้เกียจ
อืม
มันต้องมีวินัยเพราะมันเหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจแน่นอนครับประมาณนี้
อืม ปั่นจักรยานก็คือเหมือนกับว่าจักรยานที่เขามี Spin Bike อะไรคืออันเดียวกันไหมครับ
ปั่นจักรยานที่มันมี speed ที่มันสามารถเพิ่มความหนืด
ปรับได้ อ้อ
อะไรได้แค่ที่อยู่ในบ้านนะครับ ปั่นในบ้านไม่ได้ปั่นไปข้างนอก
อืม
เพราะว่าข้างนอกน่าจะเจอฝุ่นเจอควันอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่อยากไปครับ
อืม
ปั่นในบ้าน
อืม อืม
ไม่แพงครับ 1,500 1,600 ราคา
อืมอืม
ก็เลยสามารถซื้อได้ทุกคนครับ
ครับปั่นแต่ละครั้งนานแค่ไหนนะครับ
ตอนนั้นมีนาฬิกาเนาะผมก็เลยจับนาฬิกาว่าให้มันเผาผลาญสัก 450 แคลอรี่
อืม
แล้วก็หรือประมาณ 30 ถึง 45 นาที แล้วแต่ความหนืดที่เราปรับ
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็ยืดเส้นยืดสายแล้วมีทำ squat บ้าง
อืม
แต่การทำ squat ต้องทำให้ถูกวิธีครับ มันจะเจ็บบาดเจ็บได้
อืมครับ ในส่วนของน้ำหนักของเราตอนนั้นจากเดิมเท่าไรตอนนี้ลดเป็นเท่าไรแล้วครับ
จากเดิม 114.7 ตอนนี้ประมาณ 82 83 ครับ
อ๋อครับใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะมาลงตรงนี้
จริงๆเลย 2 เดือนแรกผมลดไปประมาณ 17-18 กิโลครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นผมมาทำตั้งแต่กุมภาปีนี้ แต่ลดเห็นผลเลยก็คือ 2 เดือนแรกหายไป 17-18 กิโล ส่วนหลังจากนั้นผมก็เริ่ม maintain น้ำหนักไม่ได้เอาลงแล้วก็คือ มี bodyweight ร่วมด้วย คือเราจะไม่ cardio อย่างเดียวไม่งั้นกล้ามเนื้อจะหาย ผมก็จะ bodyweight ร่วมด้วย แต่ไม่ได้ทำ weight training เพราะไม่มีอุปกรณ์หรือไม่ได้ไปยิม ก็จะ bodyweight บ้าง 3 วันพักที แล้วก็ประเด็นสำคัญคือผมจะไม่อดอาหารเลย
อืม
แรกๆที่ทำคือกินครบทุกมื้อ แต่เราเลือกกินอาหารที่ดี หลังๆพอน้ำหนักอยู่ตัวปุ๊บผมก็เริ่มทำ IF บ้างเพราะ IF มันมีผลดีหลายอย่างทั้งแบบให้เซลล์ ทำลายเซลล์ที่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ควบคุมอาหารได้หลังๆผมก็เลยทำ IF เป็น 16/8 แต่จะบอกทุกคนว่าอย่าอดอาหาร อย่าคิดว่าการกินข้าวน้อยแต่ทำให้น้ำหนักลงช่วงแรกลงจริงครับแต่หลังๆร่างกายมันจะเรียนรู้ว่าเราขาดสารอาหารมันจะเก็บไขมันแล้วมันจะ burn ยาก ประมาณนั้นนะครับก็เลยไม่เคยอดอาหารสักมื้อครับกินให้อิ่มแต่ช่วงที่ทำ IF ก็คือโอเคอาจจะไม่ได้กินช่วงเช้าเรากินเป็นสายกับเย็นแต่เรากินจนอิ่มเราไม่ได้อดด้วยถ้าอดมันจะห่วยอย่างเงี้ยฮะก็คือกินจนอิ่มครับแต่เลือกอาหารเอา